นาที สิบ
เตอกัน ทุกคนอย่าลืมกด subscribe เปิ้นๆเจ้าจะไปลืมกด subscribe ให้ช่องตุ๊ดตู่ด้วยนะเจ้า กดกันนักๆเลยนะเจ้า กดตรงนี้เลยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า กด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  สวัสดีค่ะพบกับตุ๊ตู่ Channel แม่ตู่น้องพัตเตอร์ เราสองคนจะมาทำคอนเทนต์
แมว
แข่งกันกดหน้าแมวเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำคอนเทนต์แข่งกันกดหน้าแมวตุ๊ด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 ภายในเวลาที่กำหนดใครกดได้เร็วที่สุดคนนั้นชนะไปเลย
เลยแบบนี้เลยทุกคน
โอเคไหม
โอเค
ไป ทุกคนคะตอนนี้นะคะมันกำลังเป็นกระแสมากเลยนะคะ กดแมวอ้าปากนะคะ นี่เลยกดแมวอ้าปาก เราจะให้ประเทศของเรานะคะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้ประเทศเกาหลี เอ้ย <laughs> ประเทศเด็กก็
อ้า
ประเทศไต้หวันขึ้นอันดับหนึ่งนะคะแล้วเราก็เลยจะมาทำคอนเทนต์
เดี๋ยวเดี๋ยวมาได้ให้ก่อนเร็ว
กันนะคะ กดแมวแข่งกันที่บ้านดีกว่าเนาะพอเตอร์เนาะ แล้วหลายๆคนถามว่ากดไปเพื่ออะไร เพื่อบริหารนิ้ว
อืม โอเค
ไม่รู้เพื่อชิงเหรอเนี่ยเขาบอกว่า
พร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยัง
พอแล้ว
อ่ามาเลย
เพื่อ
ไม่ต้องอะไรติดมืออ่ะ
เพื่อ เขากดไปเพื่ออะไรอ่ะไอ้ต้อง
เพื่อแข่งขัน
ปึ๊บ
แข่งขันกันเพลินๆทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวที่บ้านของเรานะคะ
ปีเตอร์มากดดิอ่ะ
จะแข่งกันสองคนนะคะ ป้าไอ้ต้องมาควบคุม อันนี้ของเรากดไปแล้วสองร้อยนะคะ
มาเริ่มพัตเตอร์อย่าเพิ่งกดนะ ไปเลย ตัวเตรียมมือพัตเตอร์กดเลย
แล้วเครื่องนี้กดเอ้ย แล้วเครื่องนี้กดไปแล้วสี่ร้อยเครื่องนี้กดไปแล้วสองร้อยเดี๋ยวเราจะแข่งจับเวลาจับเวลาเลย
แบ่งเอา
ทุกคนเมื่อกี้เผลอกดไปหนึ่งอันนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มใหม่ เครื่องนี้สองร้อยหนึ่งเครื่องนี้สี่ร้อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจับเวลากันเพราะอันนี้ลือเคยคู่แข่งของเราคู่แข่งของเรายืนยืนขึ้นสิครับ ยืนขึ้น ยืนขึ้น ยืนขึ้นเข้ากล้องมานี่
โอเค
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพ่อเตอมายืนขึ้นคู่แข่งของเขาอ่ะพ่อเตอเยอะๆมาหนังมันยืนเพ่มายืนชิดฝาเพ่
หนึ่งนาที
ยืนยืนยืนเออหนังอันก็ได้
หนึ่งนาทีนะครับ
อ่ะ
เอาวันนี้
เอาวันนี้นะ
นับหนึ่งถึงสามนะครับ
ฟังกดเลยนะฟังกดเลยนะเอาตัวเดี๋ยวก่อนนะ
หนึ่ง หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามเริ่มเริ่มเร็ว
เริ่ม กดเลย
ไข่กดชนะ ทุกคนนี่ทุกคนนี่
แม่ตู่ ถ้ากล้ามาชาตาม
กดเรื่อยๆกดเรื่อยๆ
และทำไมแม่ตู่ไม่กด
เดี๋ยวพอเตอร์ใจกดแล้วกัน
วันนี้เป็นยังไงแล้วอ่ะ
พอเตอร์ยืนขึ้นหน่อย
วันนี้เป็นยังไง
พอเตอร์ยืนขึ้นฮุบยังไงเอาพอเตอร์ยืนขึ้นโชว์กล้องเต้ย ตื้นเร็วๆแข่งกันเร็วแข่งกันกดเลยกดเลย พอเตอร์การแน่ ว่าเตอกันแน่ว่าเตอกันแน่
เหลือเวลาอีกสิบวินาที
ว่าเตอกันแน่อ่ะย่อลงย่อลงย่อลง
แปด
เอาเร็วพ่อเตอเร็วเร็วหนึ่งสองสามเร็วกดเร็วกดเลยจื้อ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 
สี่ สาม
โอ้ย
สอง
เอากด
หมดเวลาหยุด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 
เย้
มาดูเลย
มาดูใครจะชนะมาดูเร็ว มาดูแล้วใครจะชนะ
เจอไปใจฉันได้
พอเตอร์กดได้หกสิบเก้า
แม่ตู่กดได้เท่าไหร่
แม่ตู่กดได้ร้อยยี่สิบแปด
พอเตอร์
เย้ แม่ตู่ชนะเย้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 พอเตอร์ อ่ะ
โอเคพอเตอร์มากดเร็ว มามานับเร็วมาเชียร์เร็ว
พอเตอร์มากดเริ่มนี่ โอ้ยพอเตอร์ไปโดนใส่กล้องนางลงนางลงนางลงไปโดนใส่กล้องแม่นะ
เตอร์กดเริ่ม
ไอ้ขยับมาเฟ้หน่อยมันแบบเข้ากล้องอ่ะ ทุกคนอันนี้เราจะเริ่มแข่งใหม่ เราจะแข่งกับคู่แข่งคนใหม่นะคะเมื่อกี้เราชนะ นี่เราเริ่มนี้เนี่ยเซตที่ สี่ร้อยหนึ่ง กับ ห้าร้อยหนึ่ง มาภายในเวลาหนึ่งนาทีพ่อเตอร์มากดเริ่มเข้ามาเร็ว พ่อเตอร์มากดเริ่มมาเร็ว กดเริ่มนะกดกดตรงนี้สีแดงๆนี่
กดแล้วก็ถือค้างไว้
เออหยุด ห้ามหยุดห้ามหยุด พ่อเตอร์ถือไว้ เอาขึ้นไปในเขาไปหูแม่เขาว่าเขาเล่นแข่งกันอะ แมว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 
เอาแปดร้อย
มาหมดเตี่ยมาหมดเตี่ยเหลืออีก ผ่านไปสามสิบวินาที พ่อเตอเชียร์ใครพ่อเตอเชียร์ใคร
เอาเร็ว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 สิบวินาทีสุดท้าย
พ่อเตอเชียร์ใคร
เดี๋ยวกินนะนี่
อีกสิบนาทีสิบวิ
นี่
นับถอยหลัง
จิตเรียกทีได้แล้ว ลูกได้ ลูกได้แล้ว
หมดเวลา
ฮะเย้
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด
ค่ะไอ้กี้น้องสตาร์ทตีอะไร
สี่ร้อยหนึ่ง
เออใครชนะนี่
ไอชนะที่ไอสตาร์ทที่ห้าร้อยหนึ่ง ไอกดได้หกร้อย
น้องกดได้เลย
สี่ร้อยลบเจ็ดร้อยก็ประมาณสามร้อยครั้ง
น้องกัน
การดี <laughs> แม่ตู่แพ้ ดูดูว่าต้องกดได้พันกว่าแม่ตู่ได้แค่เจ็ดร้อยเอง แม่ตู่แพ้
ทุกคนอย่าลืมไปกดเล่นกันนะทุกคน
ป๊อปแคท
วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็วพ่อเตอร์บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายพ่อเตอร์เร็ว
ใครตดอะใครตดเหม็นตด
ทุกคนอย่าลืมกด subscribe เปื่อนๆเจ้าจะไปลืมกด subscribe ให้ช่องตุ๊ดตู่ด้วยนะเจ้า กดกันนักๆเลยนะเจ้า กดตรงนี้เลยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า กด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  ทุกคนอย่าลืมกด subscribe เปื่อนๆเจ้าจะไปลืมกด subscribe ให้ช่องตุ๊ดตู่ด้วยนะเจ้า กดกันนักๆเลยนะเจ้า กดตรงนี้เลยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า กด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  เอาคนแพ้มาตีแม่เฉยเอาแพ้แล้ว คนแพ้
มันแพ้เต้นแล้วลูก
คนแพ้ คน